ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองเสี่ยวคือเก่าจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีได้แต่มือเดียวพี่น้องขออภัยนำหลายๆ
มือบ่ว่างมือนึงนะ
ตอนนี้เรากำลังอัน ขี่รถชมวิวพะนะ <laughs> รถ
หลังจากฝนนั่นเช้าตกเนาะ
แม่นฝนฝนตกแล้วก็ฝนซาตกเราก็ ขี่รถเลาะหนทางเล่น
โอ้ยแม่น้องลิงโผล่มาหาเนาะฝนตกเนาะ
ฝนตกเพิ่นบอกมาวะ
เออ เพิ่นเฮาก็เฮ็ดตูบแล้ว
เออ
เฮ็ดมีบ่อนอยู่แล้ว
ทางล่างก็สิเป็นโรงงานน้ำเนาะพี่น้อง ต่อถัดไปอีกก็สิเป็น ฮ้านแม่ลิงลิงเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิงไปเลยเพิ่นเฮ็ดกระท่อมน้อยไปเลยแต่เพิ่นบ่เปิดมื้อนี้
ฝนตก
ฝนตกฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนพุ่น
แต่วานแต่วาน
แต่ว่านี่ยังห้องก็เพิ่งห้องก็เช้าตอนนี้ ห้องเช้าตอนนี้ก็เลย สองเสี่ยวก็เลยออกเลาะ ขี่รถเปิดประทุนพี่น้องวะ รถซาเล้ง รถของเรากัน ประมาณนี้
บ่แม่นซาเล้งเศษเหล็ก
เศษเหล็ก ขี่รถเปิดประทุนนะจ๊ะ
ก่อนอื่นก็สิไปเติมน้ำมันก่อนพี่น้องหรือไปเติมบรรณคำเนาะเติมอยู่ปั๊มไอ้ลุงอึ้งเนาะ
เติมมาก่อน แล้วแต่มันจะซื้อ ปุ้ยเขาจะเอารถอันเปิดประทุนนะเขาอัน
ปั๊มพี่น้องเอ้ย
เขาปั๊บ <laughs> บรรยากาศเบิ้ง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 รถสังเกตสังหรณ์รถกูจะ
รถก็จักสิฮอดบ่ฮอดดอกเป็นขาดกะลึกกะลึกกะลึก
แบบรุ่นอันนั้นรุ่นทุกวินาที รอเบิ้งรอส้มเขาสิไปเอาอย่างพี่น้องเขามีแนวไปเอา
เขามีแนวเพราะว่าเขาต้องฝ่าฟันไปเด้
เราต้องผ่าผ่านอุปสรรคหนทางที่อันงามขนาดนี้เลย พี่น้องเบิ้ง หนทางงามขนาดเลยจ้ะ อยากบันละยาก
รถก็ บ่ตัดขึ้นตัดเอียงพี่น้องเอ้ยสั่นอยู่บึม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 
โอ้สิบตัดขึ้นได้เพิ่นบ่รีภาพมันวุ่นวุ่น หาว่ารถบ่ตัดขึ้น
เขาก็บ่ได้เกี่ยวปล่อยลงเบิดแหละพี่น้องเอ้ยฝนตกใครแต่บ่ได้เกี่ยวให้ฝนตกห่ำ
ใช่แต่บ่ได้เกี่ยวให้แม่นคันเกี่ยวให้บ่ต้องหาแม่ก็เต็กเนาะ
เออมีหลายเจ้าหลายหม่องอยู่อันเขาจ้างนะครับ ฝนตกเด้บ่ทันซัก
สิได้เสิร์ฟข้าวอีกบ่แฮง
แค่อึกแค่อึกแค่อึกอยู่
เสียงรถบ่แฮนอึกแฮนอึก
ค่ะ อยาก อุ้ย นี่เราว่าเต็มน่ะ
น่าว่าไว้อยู่
ลุง เติมน้ำมันดิ
แม่มาเติมน้ำมันพี่น้อง <laughs> เปล่า มันเป็นอะไร
นี่ทำไมที่นี่อยู่
เราก็เอาอัน รถเปิดประทุนของเรามาเติมน้ำมัน ปั๊มแบบว่าปั๊ม ตามหมู่บ้านปั๊มน้อยๆเป็นร้านค้าน้อยๆ บ่มีคนบ่
ไปไปนะพันห้า
เบิ่งรถเปิดประทุนของเราก็คือเศษเหล็ก
เดี๋ยวน้ำหมอ
ไปได้เสย
จะมีอัน อันนั้นยุลุง จะมีน้ำมันลิ้นตะเลิด
บ่มีหดแขวรุ่นหดว่าอีหยัง
บ่ใส่กันแล้ว
<laughs>
โน้ยมันเลิกแล้ว
โอ้ยว่าซั่น
มันวน
โน้ยมันสิไปบ่ได้จังซี่
เน้นได้คนกลุ่มๆ
รถควันบ่
บ่แม่นรถควัน จักอิหยังมันมัดอ้าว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 ออกมาแล้ว
มันมีเล็กกันไว้อยู่ เล็กอันนี้นี่นี่ทางมันนี่
บ่
อือ
อุ้ยเบิดไปเลยยี่สิบบาท
มันบ่ฮอด
<laughs> บ่ฮอดดอกหรอก
โอ้ย
ทางไปเลยคุณเนาะมันก็เลยอัน
มันยังกระตุกออกไปนำ
ทุกนะ
อีหยังนะ
เอาไปใส่
เอาหมอ
หึ
อันนั้นหมอ
น้ำมอยไส
นะพันห้า
จนได้สอดอันซ้ายออกแต่อันนั้นยก
ย่อมข้ามนี้
ทันสมัย
ทันสมัยขนาดว่ามันก็ได้
โอ้คือสิเรียกให้ต่างหากแล้วบ่
โอ้พากันไปอิหยังสองเป็นลูกดิ
ยายเรียนบ่
เยอะ
เอ้ยยายเล่นกับลูกสาวปาดเขาเขาเจ้าลมเบิด ลมเป็นระเนระนาดไปเลยจ้ะ ลม พายุเขา ลมแห้ง
คนจะตกไปเที่ยวจะเชื่อเนาะ
เบิ่งหนทาง บ่แม่นรถมาบ่ค่อยเด้ เอ้า ไปแหน่แทนจอนี่เด้
ไม่
<laughs> เขาสิแว่บ่ <laughs> เขาสิแว่บ่ เบิ่งหนทางเข้าไปพี่น้อง ลำบากลำบนเหลือเกินจ้ะ เบิ่งเบิ่งโอ้ยขี้ตมพงใจเต็มหน้า
เอ๊ะหนาแข้งเลย
เต็มหน้าฉันนี่แหละไม่ได้เต็มหน้าแข้ง เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
โทษฉันไม่ได้นะนางเอ๋ย เต็มเบิดสูงเธอจอด
หอดขัวจ้ะ
อ๋อ
วิน้ำ น้ำมากบ่มากปานใด เอ้าได้จังลงคลองเธอนี่ทำอะไรของเธอ
มันสูน
ไอ้ไอ้
โอ้ยฝนตกห้ามเขาพี่น้อง มันจะดับบอกอยู่
อุ้ยเราเห็นอย่างนั้นเรา เรามัดเขาบ่ คุณโจ๊กห้ามเขาแล้วบ่เนี่ยโอ้ยเสือกเขาไปนี่กระบะ
เราเห็นจะดับ
เราเสือกเขาเนาะ คุณโจ๊กห้ามเขาแล้ว ฝนตกพี่น้องเอ้ยจะหิว
เอาแม่หน่อยแต่เฮิงล่ะ
มันแต่อันเลย
แจ้งนี่นะ
โอ้ยโอ้ยเซ
มันชุกหรือว่าคะแนนอันอื่นเนาะ
เออ
เออ นี่คือช่องหน่อยอันนี้ อันนี้จะบอกไว้ว่าต้องง่อมแต่เงียบอย่างเช่นมันนะนะ
เต็มงอมเต็มเงียม โอ้ยน้ำคามบ่นี่
บ่แม่น
หมอหมอย้อมคาม
หมอ ปาดมีแต่นกเขาบ่แม่นนกเขา
อืม
อ้อม
หมอย้อมคามเฮามาเอาน้ำคามมาเอาน้ำน้ำหมอ น้ำหมอบ่ฮือน้ำคาม
ก็ถืออัน
น้ำหมอ
ก็ถือกระตุกมาพ่อมาพร้อมแล้ว
น้ำหมอบ่
เออน้ำหมออันนี้คือน้ำคาม
น้ำค้ามัน
อันนี้คือน้ำคาม
น้ำคามอันนี้น้ำหมอเขา
อืม
คือมาเนื้อคำมันพอหมดแล้วเด้
ย่อมเสือ โทษก็เอาตัวมันยังไม่เห็นแหละ
ยังไม่เห็นใช้กูขยับบ่ไม่ยอมแล้วเหรอ
โอ้ย เออไรน้อยกับปันมาน้อยนึงกระเทิดในมาในนี่ทางเปื้อนคือสิตายนี่
โอ้ยขี้ตมเกี่ยวงอนปับปับ
เออ
เขาจะก่ออยู่แค่เอาจ้ะ
อ่ะ
ห่วยกะก้อมือแล้วเฮ้ย ว่าคือสิมีเงินโทน
ให้ใช้กูก่อ
แล้วโลชาวพันกีบ
สาวพันกีบอะไรเบ้างเอา
หกสิบพัน นั่นอีกะหกสิบร้อยละสามสิบสี่
จังยังมีอ้อ
ห่วยโอ้ยขี้เงาะมันสิเหี่ยเดะเนาะ
เนาะกูก็ว่าอยู่ ไปตำไหม
โอ๊ยโอ๊ย คือตื่นแท้นกนี่ก็พ่อเอามาลาบเลยได้ลุงเอ้ย
ตำหยังตำกล้วยนะ อะโกย
มันเฮ
เอาที่จะกินก็ดิ
แล้วบอกให้ไปตำกล้วยไปตำแม่นแล้ววะ
มีสมมีเสมบ่เดี๋ยวนี้นะ
ได้ส้มเรียบร้อย
สมยัง
มาห้ามสุก
มามาหามสุกก็มี
อืมมาหามสุกแฮงก็แซ่บได้
ผักขะหยอกขะแยงเด้
ก็แยงไปที่กระทงนะ
ลุง เก็บผักขะแยงเลย
ซุปไปฮะบุ้ยใส่อีกแล้ว <laughs> ใส่อีกนะจ๊ะ
อ้าวเห็นแล้วอยู่หม้อเห็นเนาะ นี่แหละจุดประสงค์เขามาเขามาเอาน้ำหมอนี่เลยพี่น้องเอ้ยผ่า พ้นผ่าเอียงมาทางขึ้นเอียง
พากินต้มมาพากินต้มมา
เขามาเอาน้ำหมอเมื่อให้นางแม่เขาย่อมเสือดำพี่น้องเอ้ย
น้ำข้ามมันน้ำหมอ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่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 
เออๆๆเขาเจ้าย้อมเสือดำ
อืม
กลางหนาคนแรกเลย
นี่ นี่ อุ้ยเสียงนกก็มีพบพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมีครบสุดคนมักนก
คนมักนกนะคะมักก็มักนกเขาพี่น้องเอ้ยสิสิว่าได้ได
อืมบ่แม่นนกเราดอก
นี่ สิประมาณนี้แหละ ยังเฮิงบ่จะสิเอานี่ปะ
เขาก็ยอมว่านี่
อู้เขาก็ยกว่านี่คือดำแท้ คันแม่เราไปไล่ไปยังนี่
ตบไล่แล้วบ่เนี่ย
ยังมันจะได้ไหล
ยังบ่ทันได้ไล่จากเทื่อ
ดำอีหลีเนาะ
อืม
เขาก็ลงหวานนี่
น้ำดำ
อืม
หม้อมันแห้งหม้อหน้ามันเองนะกูกำลังจะแห้งแล้ว
อย่าแห้ง กะโก้ไม่
ก็เขาเอาขามาเฉยอีเนาะอีละ
อ้าวกะคามแท้มื้อนี้เดียว
อ้าวอีกแล้วด่าอีกแล้วชุ
เอาเอาเอาเมื่อพองไว้ให้เมื่อจากสิแว่เอา
ลองก็
พองน้ำหั่นแหละเออหม้อตัวนั้นแล้วนู่นนั่นแหละ เออตุกตัวนั้นแล้วเนี่ย อืม อ้าวกะก็ไม่เห็นเนาะผู้บ่เป็นก็ได้ อันนี้ฮะเลาะเอา ฮะเลาะคออันนี้นะนี่เพียงแล้ว อันนั้นพูดเพียงแล้ว
พูด มองคนอยู่
อันนั้นที่เราไปอยู่ยังกันไหน
อยู่น้ำนองกินข้าวนะหั่นละหม้อได้ไปย่อมอยู่พุ่น
เออ
ว่าสิเมื่อก็บ่เมื่อพี่น้องเอ้ยเอาแล้วแบบมากินต่อซาวจอนนี่ โพดโพ
<coughs> ตับมากล้วยพี่เนาะ
เออ ไม่ได้ซ้อนะว่าติ
อืม
มาเฮ็ดอีหยังกินอันนั้น
ผักขะแยมเนาะเอ้ย ตับมากล้วยเท่านี้
ตำกล้วยท่านี้พี่น้อง
ปีละเทื่อสองเทื่อเท่านั้นเด้อ
ปีละเสื้อสองเสื้อมัน
เพื่อที่จะกิน
มันเป็นหยังมันบ่มี
จักแนวใดเนาะบ่คือแบบ เฮาอยากกินแลบซีนได้ตับมากล้วยนะ <laughs> บ่ได้กินดูๆบ่ได้กินนั่นน่ะใด
มันเกี่ยวกันบ่วะ
เกี่ยวหั่นแหละ
มันเกี่ยวได้เลยวะ
มะกล้วยมันหนันได้ได้กินได้เลยเนาะ
เนาะอืม
อืม
มันเป็นหยังมันออกยากบ่
บ่ฮู้
มันไม่ได้เลยอันนี้ก็
เออ
ปีละ
หมาจะกรุงเทพมันได้นี่นะ
มันหายากในกล้วยอันอุ้ยมาแต่กรุงเทพกรุงไทยบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่กล้วยทานีนี่ก็ได้เออ
ไม่
น่าด่ามา
อืม
โอระดาส่งมาให้
อืม
โอ้ตัวระดาส่งมาให้นะบ่
อืม
อืมเขาผักมาพี่น้องเอ้ย
ส่งมาแต่กรุง
เออแต่เก่าเนาะเอออะไรภาพไม่เข้ามันเขาผ่ามากิน
ส่งมาแต่กรุงเทพพี่เด้อพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อเด้อได้กินของเมืองไทย
เนาะ
กิได้กินอาหารกุ้งเด้อได้กินอาหารกุ้ง
ตำกล้วยหน่วยเนาะ ครับ บ่ได้เมื่อจะเคลื่อนหรอกอืมฝนตกค่ำ
เออนะ มาเอาน้ำหมอกะ บ่ได้เมื่อจักเทื่อดอก เห็นอีหยังก็กินอันนั้น
เมื่อแม่อีกบ่
แหม
เมื่อฮะ ก็
เออแหมนี่บ่จะหล่อเด้อบ่
อืม อืม เดี๋ยวหาโมงแดงอีกแล้วทางกับเพื่อนเนาะ
อ้ากูอีกเลยหน่อยเสร็จน้ำอยู่เต่ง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  คำอะไรงัวเขาเคาะ
หันย่อมชิบหน่วยเช่าหน่วย
ลุนลุน
เปิดเละ
แปดหน่วยตัวนี้ มันไปเบิดระบาดมันได้ยังคน
ไปเอิ้นมันมาไหม <laughs> ไปเอิ้นแล้วเราบอกอะ
เอิ้น ไปสอนเอาควันมัน
มันไปบ่สั่งเราอะเสียใจอยู่เดี๋ยวนี้เราอะ <laughs> หมอไปบ่สั่ง
ไปบ่ช่าง น้ำหมอกูน่ะมันแดงมันเห็น
เขาเห็นเขาไม่เฒ่าเฮ็ดหน่อยก็ดูก็เดียวนะเวลาเขาบ่ทันได้เหยาะบ่ทันได้จูเขาตักขึ้นมาเลยแดงแดง
แดงมันก็จำน้ำหมาก
มันคือแดงวะไป เออ
อืมเดี๋ยวพี่น้องเขาก็มาอั่นเอาอันน้ำหมอนำข้ามนั่นแหละสิไปย้อมเสือดำๆนั่นแหละ ได้สามกระตุกจ้ะ
อืมงัวลูกเชาะ
มาเอาน้ำมันพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง คลิปหน้าจะพบกันใหม่สบายดีเบ้อสุขสุขคนจ้า
แม่เลยเนาะ สวัสดีพี่น้อง